สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนร่วมโลกเด้อพี่น้องเด้อ FC พ่อใหญ่สาย ขอสวัสดี มื้อนี้พ่อใหญ่สายมาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าถวายพระอุโบสถครับ อันนี้รถโรงทาน รถรับขนมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบิณฑบาตครับ บิณฑบาตครับ มาทำบุญใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อ บุญมาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้ตอนนี้เวลานี้ 7 โมงเศษๆ เพิ่นก็บิณฑบาตอยู่บริเวณโบสถ์พระอุโบสถ พระอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ วัดดอนขนุนถ้ำฮ้านครับพี่น้อง สายใส่บาตรแล้ว แล้วก็มาเก็บภาพถ่ายวิดีโอฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งให้ชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเบิ่งก่อนชมอย่าลืมพี่น้อง กดกระดิ่งเบิ่งกระโดดพ่อใหญ่สายเด้อนะครับเด้อ สาธุ สาธุครับ
มุมนี้เอาขอสมุดอีกเล่มหนึ่ง มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ขอสมุดอีกเล่ม เจอหรือเปล่า
มีรถเก็บขนมเครื่องใส่บาตรเต็มไว้ครับพี่น้อง เต็มไว้
ใช่ไหมครับ มีสมุดอีกไหม
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาทำบุญนำกันเด้อ ทำบุญใส่บาตร ทอดผ้าป่าถวายพระอุโบสถครับ เพิ่นสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
สาธุบุญครับ นุ่น คำมณี อ๋อ นุ่น คำมณี ครับผม ครับ เนี่ยสมุดบ้านนะครับ โอลงทาน ย้ายอยู่บ้านไหนครับ มันโอ้ย้ายอย่างนี้ ฮะ ได้ได้
ปากกามาปากกาหน่อย
สาธุครับ ครับเชิญครับเชิญครับ พ่อสุเทพนาคราชบ้านอะไรครับ โคกสวบ ครับผมครับผม200 บาท นะครับคุณพ่อจากไสครับนี่ คุณพ่อไทยห้วยหินขาว100 บาทครับ สาธุก่อน ครอบครัวอะไรนะครับมงนรเศรษฐ์นะครับ ครอบครัวมงนรเศรษฐ์ 1,200 1,300 บาท โอ้ 1,000 บาทอ๋อของเขาครับ 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุ
ไปแล้วคุย
คุณอะไรนะครับ บุญลือสมลูก สองครอบครัวนะครับ 1,000 บาทสาธุนะ
โอ้อยู่ที่นู่นนะ ผมไงอ่ะ
คุณแม่ท่านนี้ก็ได้ครับผม แม่แต๋วบ้านไหนเนาะนี่ ศูนย์กลางแม่แต๋วศูนย์กลาง200 บาทแม่ย้อนขันนะครับ
ใครก็ว่าน้องขึ้นจากไหนได้มันก็ดู
ครับ อ๋อครับผม เปิดข้ามเรื่องสองหน้า ครับ 1,000 1,000
บริเวณโบสถ์ครับพี่น้อง โบสถ์อยู่สูงครับพี่น้อง เหลียวเห็นฮอดเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คันแม่นยามกลางวัน ฟ้าบ่ปิด บ่มีหมอกมีควันหั่น จะเหลียวเห็นฮอดเวียงจันทน์แม่น้ำโขงเลยครับพี่น้อง นี่โบสถ์หลวงปู่พวง วัดถ้ำฮ้าน วัดดอนขนุนครับพี่น้อง
ลูก 100 บาทครับ ทานอาหารรองท้องก่อนนะครับ วันนี้เรามีโรงทานโรงอิ่มบุญนะครับ เยอะเลยนะครับ นะ
วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นมากินโรงอิ่มบุญครับ รับเอาสิ่งของมากินข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มากินโรงอิ่มบุญ อันนี้อิ่มบุญหยังเนาะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวบ่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ครับ ก๋วยเตี๋ยว โอ้
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเอาน้ำซุปครับ
พระอาจารย์เฉวง
พี่น้องที่มาร่วมนะครับ ถวายบุญ
อันนี้โรงอิ่มบุญข้าวกล่องเนาะครับเนาะ ข้าวกล่อง โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับ จากไหนครับ โรงอิ่มบุญ
จากหนองกุงศรี วัดป่า
กุงศรีกาฬสินธุ์ครับผม ครับ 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 นี่โรงอิ่มบุญบ่ครับ เบิดแล้วบ่ครับนี่ อันนี้โรงอิ่มบุญกาแฟบ่ครับนี่ กาแฟ กาแฟ ครับ โรงอิ่ม โทษครับ อันนี้โรงอิ่มบุญแล้วครับนี่
รอสักครู่นะคะ
ครับ มาจากที่ไหนครับ โรงอิ่มบุญครับผม
บ่อเตี้ยปลาเผาค่ะ
ครับ อันนี้ข้าวจี่ ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ บริการข้าวจี่ ครับ โรงอิ่มบุญข้าวจี่มาจากที่ไหนครับ
สังคมจ้ะ
สังคมครับ โรงทานภูหลักหมื่นครับ อันนี้ช่องพ่อใหญ่สายนะครับเด้อ ครับผม
เทนม น้ำเชื่อม แล้วก็นมข้นใช่ไหม
อันนี้โรงอิ่มบุญกาแฟนะครับนี่ บริการกาแฟนะครับ
เป็นนม
นม นม นมครับ มาจากมาจากที่ไหนครับนี่นม
นี่ครับ
พัฒนาเคลื่อนที่ 25 ค่ะ
ครับ 25 รป รป กลางเนาะครับ
อันนั้นใส่อะไรครับ
อันนี้โรงอิ่มบุญอะไรครับ น้ำเนาะ จะมาจากไหนครับ
มาจากดอน
บ้านดอนขนุนครับ ครับ ครับ ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
เดียวครับ 3 นาทีครับ
3 นาที นี่โรงอิ่มบุญอะไรครับ ครับ โรงอิ่มครับ มาจากที่ไหน
มาจากหนองคายในเมืองค่ะ
หนองคายครับ ขายดี ขายดีนะครับ ร่ำรวยครับ ร่ำรวย
บ้านกกอก ลุงพล
ไม่ ไม่ครับ ไม่ครับ พ่อใหญ่สายครับ
พ่อใหญ่สาย อ๋อ ครับ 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 ครับ
ขายดีครับ ขายดี โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับเนาะ หนองคายครับ ขายดีนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮงๆ ครับ
ถ้าอยากกินไปตลาดโพธิ์ชัยเด้อ ดูเอานะคะ มีบักนาว มี
เรียบร้อย
จ้ะ
โอ้ ไอติม ไอติม โรงอิ่มบุญไอติมมาจากไหนครับ มาจากไหนเนาะ
มาจากศรีเชียงใหม่ครับ
ศรีเชียงใหม่ ร่ำรวยครับ เฮงๆ ขายดี ขายดีครับ ครับ
ใส่บาตรมาก็ยังบ่ฮอดร้านไปเจ้า
โรงอิ่มบุญมาจากไหนเนาะ มาม่าครับเนาะ มาจากไหนครับ
น้ำพลอยขวัญค่ะ
เอา น้ำพลอยขวัญครับ ขายดี ขายดี ร่ำรวยนะครับ เฮงๆ ครับ
คุณตา
พลอยขวัญศรีเชียงใหม่ครับ
เอาให้คนอื่นบ้าง
ครับ โรงอิ่มบุญ ข้าวแกงราดข้าว ข้าวราดแกงครับ โทษครับ โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับ
หาดปทุมค่ะ
หาดปทุมศรีเชียงใหม่ครับ ขายดีครับ ร่ำรวยครับ โทษครับ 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 ครับ โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับ มาจากบ้านไหนเนาะครับเนาะ มาจากบ้านไหนครับ โรงอิ่มบุญบ้านไหนครับ
โคกซัวครับ
โคกซัวครับ ขายดีร่ำรวยครับ ครับ ครับ เฮงๆ ครับ เฮงๆ โรงอิ่มบุญ หมดหรือยังครับเนี่ย หมดหรือยัง
ไข่เจียวยังค่ะ
ยังครับ มาจากไหนเนาะครับเนาะ มาจากไหนเนาะ
บ้านบางกอกน้อยจ้า
บางกอกน้อยครับ ร่ำรวยเฮงๆ ครับ โรงอิ่มบุญมาจากไสเนาะครับเนาะ อ๋อ โคกบุญสนอง ขายดีครับ ขายดี ร่ำรวยเฮงๆ ครับ ต้องพ่อใหญ่สายนะครับ เฮ้ย นี่ครับ ครับ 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 สวัสดีครับ เฮงๆ ครับ ร่ำรวยครับ พ่อใหญ่สายครับ พ่อใหญ่สาย อบต. ครับ ไปกันเนาะ
หมากกระท้อน
หมากกระท้อน หมากกระท้อน หมากต้องนะครับเนาะ มาเด้อ มาเด้อ หมากต้อง หมากต้อง
มาเด้อค่ะ
มาเด้อ หมากต้องเด้อ หมากต้องเด้อ เด้อ เด้อ หมากต้อง หมากกระท้อน อันนี้โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับ มาจากไหนเนาะ โรงอิ่มบุญเนี่ยครับเนี่ย
จ้า
บ้านดอนขนุน
หยิบเลยแม่
หยิบแล้วครับ ร่ำรวยเฮงๆ ครับ ขายดี ขายดี อันนี้หมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะ ขอบคุณครับ ครับ โรงอิ่มบุญมาจากไหนครับ
บ้านนาโพ
บ้านนาโพ เฮงๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ บ้านนาโพ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ขายดี ขายดี หมดแล้ว ขายดีจนเกลี้ยงเลยเนาะ ขายดีจนเกลี้ยงจนหมดแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เพื่อการเพิ่นมาเฮ็ดลงบุญลงทานเด้อนี่ครับ บรรยากาศในบริเวณวัดครับ อันนี้เป็นโรงทานเป็นร้อยๆ โรงครับพี่น้อง เพิ่นจะจัดทุกปีงานวันเกิดเพิ่นวันที่ 14 อันนี้เป็นงานผ้าป่าถวายพระอุโบสถเด้อพี่น้องเด้อ ถวายพระอุโบสถ เพิ่นสร้างเสร็จแล้วก็ สาธุเนาะ ทำบุญแล้วเนาะ ทำบุญแล้วก็มากินมาทานเนาะ ประเทศนี้
ครับ
มารับของอิ่มบุญเพิ่นเนาะ เนาะ โชคดี โชคดีครับ
อิ่มบุญ อิ่มบุญครับ
เอาย้ายถุงเลยค่ะ
อันนี้โรงอิ่มบุญก๋วย
บอกไอ้แดงแล้ว
ก๋วย
ขนมสดอยู่ ยืนแถว